กราบสวัสดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้สาวนางกะสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกแล้วว่าสาวนางไปทางใดมาทางใด สาวนางไปหาเห็ดเนาะพ่อแม่พี่น้อง สาวนางไปหาเห็ดบดว่ามันสิได้บ่ได้ สาวนางกะสิถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งคือเก่าเนาะ เพราะว่าสาวนางสิไปสวยแน่พ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าถ่าแขกน้อยเพิ่น เพราะว่าเพิ่นไปโรงเรียนเนาะ แต่มันยาก มันบ่มีผู้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้เพิ่นพ่อแม่พี่น้อง สาวนางก็เลยเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้เพิ่น แนวอยู่แนวกินให้เพิ่นแล้วเรียบร้อย สาวนางก็ไปกับน้องหมวยอีกแล้วเนาะ เอาไปเบิ่งไปตามนำกัน ไปชมนำกันเลยพ่อแม่พี่น้อง มันสิได้หรือบ่ได้ สาวนางก็สิได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ ว่ามันเป็นจังใดมาจังใด ไปให้น้องหมวยเพิ่นจูงงัวออกไปเนาะ เพราะว่าออกไปปล่อยท่งนาพู้นแหละพ่อแม่พี่น้อง สาวนางว่าบ่เห็น สาวนางไปหาเห็นแล้ว น้องหมวยไปหาเนาะ เพิ่นเห็นมาวานนี่พ่อแม่พี่น้อง นางก็สิมาปล่อยอีกคือเก่า เพราะว่าฝูงมันก็บ่มีแนวกินเนาะ เบิ่งแน่ สาวนางปล่อยงัวแล้ว สาวนางก็สิไปหาเห็ดพ่อแม่พี่น้อง เฮ้ย ดอนนี่มันที่อยู่หลังบ้านของสาวนางพ่อแม่พี่น้อง เฮ้ย เฮ้ย อ้าว ซ่านสาวนางก็ยังไปไกลเติบพ่อแม่พี่น้อง บ่อนสิหาเห็ดก็ได้เนาะ เพื่อสิไปฮอดฟากท่งนานี่ไปพู้นแหละพ่อแม่พี่น้อง สาวนางก็ได้ปิดกล้องไว้ก่อน แล้วบัดแล้วสาวนางก็สิได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกเนาะ เพราะว่ามันยังไกลเติบพ่อแม่พี่น้อง บ่อนหาก็ได้ มันก็บ่แม่นแถวนี่เนาะ ความห้วยความอันนั้นพุ้น โอ้ ประมาณโล 2 โลพุ้นแหละพ่อแม่พี่น้อง จั่งไปฮอดเนาะ ประมาณหลัก 2 หลักพุ้นแหละ บ่อนไปหาเห็ดกะ มันกะบ่ได้แถวนี้ มันบ่มี เพราะว่าเพิ่นดุดเพิ่นเฮ็ดถ่านเฮ็ดหยังเบิดแล้ว ไม้ตอกก็ได้พ่อแม่พี่น้อง แม่ก็ไปหาตามตอตามอันนั้น มันจักสิได้บ่ได้เนาะ เพราะว่าสาวนางกะไปหาแต่เก่ามันกะมีอยู่ เพราะว่าเขายังบ่ทันได้เฮ็ดถ่าน เขาดุดเขาเถยเขากะยังอยู่ เฮ้ย เฮ้ย แต่ตอนนี้ไผกะเฮ็ดถ่าน ไผกะเฮ็ดถ่าน ไม้ไผไม้มัน มันกะสิบ่อยากมีปานใดแหละพ่อแม่พี่น้อง สาวนางหากสิไปเบิ่ง คันมันสิได้บ่ได้ก็ได้ บ่มีพ่อแม่พี่น้องเนาะ นางเลาะจนเมื่อยเลย บ่ได้จักดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เลาะจนเมื่อย ขอนเห็ด มันหล่อนบ่ มันบ่ออก บ่มี บ่มี พ่อแม่พี่น้อง บ่มีค่ะ มีแค่ดอกกระเจียวก็บ่มี เห็ดก็บ่มี เอ้า สาวนางสิไปหาหยัง บ่มีแฮง บ่ได้จักดอกจักอันเลย สิได้กินบ่พี่น้อง นางเลาะจนเมื่อยแล้วนี่ แต่สิมีแถวตอกแถวตอนี่ ดอกกระเจียวก็บ่ออก เห็ดบดก็บ่ออก เห็ดขาวก็บ่ออก นะ ตอมันนี่ มันบ่ออก นางสิเมือกะต่าเปล่าแล้ว มันบ่ได้เห็ด มีอยู่ตอเห็ดออก หากเห็ดบ่ออก โอ้ มันคือบ่ออกซั่น โอ้ย โอ้ย พี่น้องเอ้ย อีหยังในขอนนี่คือเห็ดบด แม่นบ่ ดอกเดียว ดอกเดียวพ่อแม่พี่น้อง เนี่ย ดอกเดียวนะ เอ้ย ได้ดอกเดียว ขอนบักใหญ่บักเตออกดอกเดียว โอ้ย ขอนบักใหญ่ออกดอกเดียว ผู้ตอทางหน้าหามวยฮะ ออกสามสี่ดอกนั่นก็บ่ได้เนาะเห็ดเอ้ย ออกดอกเดียว นางย่างมาบักไกลเติบเลย ข้ามห้วยมา ได้เห็ดดอกเดียว ขอนเห็ดเบิด แต่มันหล่อนเลยพี่น้อง มันสิบ่ออก สาวนางว่า ขอนเห็ดบดเบิดแหละนี่ มันหล่อนแล้วมันบ่ออก ดอกกระเจียวกะบ่มี เห็ดกะบ่มี โอ้ย ขอนเห็ดบดแหละ โตยาวนั่นกะ ขอนเห็ดบดเบิดแถวนี้ หากบ่มี พ่อแม่พี่น้อง สาวนางอยากหัวเด้ เห็ดดอกเดียว ไฟไหม้เลยทางนี้ ขอนเห็ดเบิดพ่อแม่พี่น้อง แต่มันบ่ออก แม่นเบิด เห็ดบ่ออก โอ้โห เห็ดบ่ออกเนาะ ขอนเห็ดแต่เห็ดบ่ออก พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สาวนางเห็นแล้วพ่อแม่พี่น้อง นี่ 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 โอ้ สาวนางเห็นแล้ว นี่ นี่ นางสิเอาเห็ด บานแล้วพ่อแม่พี่น้อง มันบานแล้วเนาะ วานนี่พอดี มื้อนี้บานแล้วพ่อแม่พี่น้อง นี่ตัวนี้ก็ได้ งามบ่ โอ้ย บานแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พอดีอยู่เนาะ บ่แก่ปานใด พอดีสุก นั่น สาวนางได้หลายเติบพ่อแม่พี่น้อง สาวนางได้หลายเติบ หลายเติบพ่อแม่พี่น้อง โอ้ เพิ่นกะถานให้สาวนางอยู่เนาะ มีคนบ่เห็น สาวนางคิดว่าสิได้เห็ดดอกเดียว เพราะว่าได้ดอกเดียวอันนั้นเนาะ โอ้ งัว สาวนางคิดว่าสิได้ดอกเดียวพี่น้องเอ้ย ก็ยังถานให้อยู่เนาะ ย่างมาเห็นอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง สองดอก โอ้ย สองดอก มีหาตามนาเพิ่นฟากห้วยนี่เนาะ มีอยู่กะตอมันหากบ่ออกหลาย นั่น มันบ่ออกหลายพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็ออกบ่หลาย บ่มีก็เลาะลงไปพุ้นแล้ว ไกลเติบ ดอกเดียว โอ้ เหี่ยเลย สบายดีก่อน
สบายดี
เอ้า มากับงัว เลาะหาตามดอนนี่แหละนี่ โอ้ ขอนเห็ดแหละนะ ไปเบิ่งดู
โอ้ย แม่
พู้น พู้น ขอนเห็ด
เบิ่งนี่ เบิ่งงัวนะ
เอาเลย เอาด้ามเสียมมา งัวมันเคยกินเกลือได้นี่ เอา ย่านงัว พ่อแม่พี่น้อง งัวมันเคยกินเกลือได้นี่ เอาด้ามเสียมฟาดโลด งัวเพียงไล่คนบาดนี้ งัวไล่คนกะสิแล่นเท่านั้นแหละพ่อแม่พี่น้อง <laughs> สาวนางกะเตรียมสิแล่นแล้ว งัวไล่นี่เนาะ มันบ่ไหวได้ งัวช่างไปไล่คนบาดนี้ ไกลเติบพุ้น นางเกี่ยวไปพุ้น ขวมมาฟากพี้ มีแต่ขอนเห็ดเบิดนี่ หากเห็ดบ่ออก เมื่อยแล้วพ่อแม่พี่น้อง สาวนางสิได้ขวมห้วยกลับเนาะบาดนี้ สาวนางไปไกลเติบ สาวนางเกี่ยวโค้งไปพุ้น พุ้น สาวนางสิกลับคืนบาดนี้ กลับทางใหม่แหละพ่อแม่พี่น้อง หากเกี่ยวแฮงขนาด ขวมห้วยกลับแล้วบาดนี้ กอหน่อไม้หลายแท้นี่ โอ้ ฝนตกหั้นแฮงอยู่ แต่เห็ดจักเป็นจั่งใด ขอนเห็ดมันบ่ชุ่ม สาวนางพลาด กล้องมันกะอยากสั่นแน่พ่อแม่พี่น้อง แกว่งไปแกว่งมาสาวนางลงห้วย ลงแล้วก็ขึ้นบาดนี้ โอ้ย
หันลงมา
เบิ่ง สิหันกลับคืนให้พี่น้องเบิ่ง โอ้ สั่นจริงๆ โอ้ย เซาโพๆอยู่ โอ้ น้ำเซาะเนาะ ทางนี้ก็สวนอ้อยเพิ่น เอ้า ไปพี้ละมวย พี้ เข้าพี้ เข้าพี้ นี่ออกไปพู้น มันมีกะตอเห็ดอยู่พู้น ไปเบิ่ง ย่านว่ามันได้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ป่าหน่อไม้ มันก็สิสั่นแน่เด้อพ่อแม่พี่น้อง ย่างไปยาก มันก็สิ กล้องมันสิสั่นแน่น้อยหนึ่ง แต่เก่าสาวนางเคยมาหาแล้ว แต่ปีนี้สาวนางยังบ่ได้มาหานี่เนาะ มันนั่น เอ้า คือบ่ลอดออกไปพู้นมวย ไปลอดหั้นก็ได้ ขวมฟากพุ้นเด้ มันมีเห็ด มันมีขอนฮะ บ่แม่นมีเห็ด มีขอน ย่านว่าเห็ดออก อันนี้ก็ฮ่องพ่อแม่พี่น้อง สาวนางขวมหั้นห้วย ห้วยขี้เหี่ย ตัวนี้แหละฮ่องตัวนี้ฮะ ฮ่องมันลงไปใส่ห้วยขี้เหี่ยตัวนี้ เป็นฮ่องมาแต่นาเพิ่น แถวนี้แหละพ่อแม่พี่น้อง สาวนางเคยมาหาเห็ดระโงกเห็ดดิน โคกนี่แหละ โอ้ย บ่ได้ บ่ได้ เห็ดนี่บ่มีแล้ว สาวนางสิได้กลับแล้วพู้น เลาะเบิ่งดูอีหมวยแคมฮ่อง เลาะฮ่องหะหมวย เลาะเบิ่งแถวฮ่องหะ มีขอนเห็ดบด แถวเทิงนี่ก็มีเด้ แถวนี้แหละสาวนางเคยมาหาเห็ดระโงกเห็ดปวก พ่อแม่พี่น้อง แถวฮ่องแหละหมวยเอ้ย แต่มันมี เห็ดก็ได้เท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ย มันบ่ออก มันแห้ง ไปก็จนไปกายคอนเห็ด ผู้ไปก็ได้ นางเคยมาเอาเห็ดละโงกเห็ดดินแถวนี้แล้ว นางสิได้เมือแล้ว เห็ดก็ได้เท่านี้แหละพ่อแม่พี่น้อง ได้ส่ำนี้แหละนี่ ยาสาวนาง ได้เท่านี้แหละ เท่าสาวนางได้นี่แหละ สาวนางก็สิเมือแล้วพี่น้อง สาวนางไปเมื่อยแล้ว บ่มีเนาะ ได้น้อยเดียว พอได้กิน คันสิขายก็คือสิบ่พอขายดอกพ่อแม่พี่น้อง เอาเนาะ บัดนี้กะพ่อแม่พี่น้อง สาวนางกะบ่มีหยังหลายเนาะ สาวนางกะถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง สาวนางกะไปเมื่อย อันนี้สาวนางกะพาสวนอ้อยสิเมือบ้านแล้วพ่อแม่พี่น้อง ได้ท่อสาวนางถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งแล้วเนาะว่า อันเห็ดสาวนางก็ได้ส่ำนั้นแหละพ่อแม่พี่น้อง มันบ่มีเนาะ นางเลาะจนเมื่อยแล้วพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย มันแห้ง จักมันเป็นจั่งใด มันบ่ออกเนาะ นางก็เลาะไปจนเมื่อย คิดว่าสิได้หลาย พอได้เงินได้คำพ่อแม่พี่น้อง สุดท้ายแล้วก็ได้น้อยหนึ่งก็อย่า มันก็ดีกว่าบ่ได้เนาะ สาวนางก็คิดว่าพอได้เมือแกงให้ลูกให้เต้ากิน เพราะว่าอีหล่าเพิ่นก็ วานนี้แกงเห็ดอันนั้นแหละ สาวนางแกงให้เพิ่นกินเนาะ วันนี้อีกกะ สาวนางกะได้เห็ดส่ำนี้ก็สิแกงไว้ให้เพิ่นกินตอนเที่ยงเนาะ ตอนนี้มันกะ 10 โมงครึ่งแล้วพ่อแม่พี่น้อง กะใกล้สิเที่ยงแล้วเนาะ อีหล่ากะใกล้สิเลิกโรงเรียนมาแล้ว สาวนางกะสิได้เมือแล้วบัดนี้พ่อแม่พี่น้อง อ้าว ซั่นกะบ่มีหยังหลายเนาะ สาวนางกะถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งคือเก่าว่ามื้อนี้สาวนางไปทางใดมาทางใด สาวนางไปหาเห็ดเนาะพ่อแม่พี่น้อง สาวนางกะฝากผู้ใหญ่ใจดีแม่ใหญ่ใจดีทุกๆท่านเนาะ บ่ว่าในประเทศหรือต่างประเทศ ที่เข้ารับชมและติดตามคลิปของสาวนาง กะฝากกดไลค์กดแชร์กดกำลังใจให้สาวนางแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้อง ตัวใดสาวนางเว้าผิด สาวนางกะขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้อง บัดนี้สาวนางก็สิได้ลาไปแล้วพ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดี บ๊ายบาย